วันนี้ก็มาอยู่กับช่างเปครับ ช่างเปวันนี้ทำอะไร
สวัสดีครับ ปรับชิมเปลี่ยนลูกปืนเพลาเราหลังครับผม
นี่ อันนี้เกียร์ ZF เนาะของ จี เอ็กซ์ แซด กับเอ็กซ์
ครับ
แซด ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ทำไมต้องทำล่ะ
เพื่อยืดอายุการใช้งานเกียร์ให้มันยาวขึ้นครับ เราต้องซ่อมบำรุงตามระยะทางครับผม
อ่า ตามระยะที่เท่าไหร่
ก็ถ้าในคูปองกำหนดก็อยู่ที่สี่แสนแปด เก้าแสนหกนี่ครับ
อืม
แล้วก็อันนี้เป็น รถคันนี้วิ่งเกินล้านโลแล้วรถคันนี้อยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นกิโลครับ ถึงรอบพอดีในแต่ยกลมปักชิมครับผม
อืม เขาเรียกว่าปรับชิมเกียร์เนาะ
ปรับชิมเปลี่ยนลูกปืนเพลาราวล่างราวบนนี่ครับ
อ่า มันอยู่ตรงไหนดูชี้ให้ดูดู
นี่ครับ นี่ราวล่างอันนี้ราวบน
นี่เราล่างเราบน
ถ้าถ้าเราปล่อยให้มันหลวมอ่ะมันจะทำให้ปั๊มแตกนะครับปั๊ม
ไหน
ปั๊มฉีดน้ำมันเกียร์
ปั๊มมันอยู่ตรงไหน ปั๊มอยู่ตรงนี้
ครับ พอปั๊มปั๊มแตกมันมันไม่สามารถฉีดน้ำมันเกียร์ไปเลี้ยงเลี้ยงเครื่องข้างในได้มันก็ทำให้เกียร์พัง